ลาฟรองผลิตภัณฑ์ความงามจากประเทศฝรั่งเศส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เปิดใจไขปัญหาคิดไม่ออกปูหมี วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องปากท้อง
ครับ ปากท้องไงก็คงเป็นน้ำมัน
น้ำมันแก๊สทั้งหลายนะคะแล้วอาจจะลามปามไปถึงพวกพายุฝนอะไรทั้งหลายแต่ว่า
น้ำมันเลย โอ้โห พายุต่างประเทศเดี๋ยวเรามาเอาบ้านเราก่อนก็ได้มั้ง
บ้านเราเนี่ยเมื่อเช้านะได้ดูข่าวนะน่าสงสารมากเลยคือข้าวเนี่ยกำลังจะเก็บเกี่ยว
อืม ครับ โอ้ใช่ฟังอยู่
กำลังตั้งท้องแล้วแต่
ใช่ กำลังจะคลอดแล้วอะไม่รู้ผู้หญิงผู้ชายด้วย
ว่า ยังไม่ทันได้เก็บเกี่ยวปรากฏว่าน้ำเนี่ยจะต้องถูกปล่อยจากเขื่อนลงมา
อ่า เข้าใจเข้าใจอืม
แล้วจะทำให้เราเก็บเกี่ยวไม่ทันเมื่อเก็บเกี่ยวไม่ทันก็หมดกันพอดี
เอ้ยจำจังหวัดไม่ได้อยุธยาป่ะหรือว่าจังหวัดไหนอะไรอะไร
ใช่ใช่ใช่ประมาณนี้
อะไร จำไม่ได้อะไร
พิจิตรเหรอ
ไม่ใช่พิจิตรแก้แล้วพิจิตรสุโขทัยแก้แล้วแต่อะไรเนี่ย
พิษณุโลก
ไออำเภออะไรอะไรอะไรร้องไห้ร้องไห้อะไร
บางระกำร้อง
เออบางระกำเออ
เอาเหอะร้องไห้
เศร้าเศร้า
เอาบางระกำ
เออ
อะไรนะ
ชัยนาทชัยนาทสิงห์บุรีเออเขาบอกว่าปกติเนี่ยน้ำจะมาเนี่ยใช้เวลา10
ชัยนาทสิงห์บุรี นี่แหละ
15 วัน
อ่ะปกติเวลาที่ฝนไม่ตกน้ำก็แห้งแล้ง
เออ ใช่
เขาแห้งแล้งมากเขาไม่สามารถจะทำนาได้แต่ตอนนี้พอเวลาเขาจะปล่อยน้ำเขาปล่อยมาเต็มที่เลยตอนเนี้ย
อืม ครับ อืม
ข้าวกำลังตั้งท้องแล้วกำลังแย่มาก
ไม่ต้องบอกอย่างนี้ว่าเขามีการแก้ปัญหาที่สุโขทัยกับพวกพิจิตรไง
อืม
และคือเขาไม่มีปัญหาแต่ทีนี้
อืม
น้ำมันไหลมาจังมาหาเขาเนี่ยคือทุกทีเขาจะมีเวลาตั้งตัว
อืม
เขาเร่งให้ข้าวออกดอกออกผลเขาเก็บได้แต่ทีนี้น้ำมันมาเร็วเกินไปมันจาก15วันเหลือ5วัน
อืม
ข้าวก็ไปหมดเลยแล้วเราลงไปหมดแล้วพี่นึกออกว่าลงปุ๋ยลงอะไรหมดเลย
ลงไปเลยอะ แล้ว คนต่างจังหวัดนะเวลาเราดูแล้วเราร้องไห้ตามเพราะเขาแบบ
เออ สงสารน่ะ
ลงไปก็นะกว่าจะเก็บเกี่ยวได้
และน้ำท่วมไม่ได้หนีไปไหนพี่ปูก็คือต่อช้างขึ้นไปให้สูงขึ้นนอนเฝ้าอ่ะ
แต่อยากจะบอกคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะคะว่า
อืม ครับ
บางครั้งเราก็อย่าไปคิดมากเพราะมันไม่ใช่เป็นเฉพาะประเทศเราเท่านั้น
ครับ ครับ
มันเป็นทั่วโลกเลย
ตอนนี้เป็นหมดเลย
แล้วอย่างประเทศอื่นเนี่ยอย่างที่พายุไอรีนเข้าเนี่ย
โอ้
เขาหนักกว่าเราเยอะ
ใช่จะเอาเข้าไอรีนเลยไหมล่ะเดี๋ยวจัดให้เลยนะฮะ
ได้ เขาหนักกว่าเราเยอะ
เพราะว่าล่าสุดนี่ก็คือโดนเหมือนกันนะฮะที่นิวยอร์กโดนพายุไอรีน
ทีนี้เนี่ยเขาเรียกอะไรอย่าง
เป็นเฮอริเคนเลยนะเออ
ใช่อันนั้นเฮอริเคนเนี่ยโอ้
เคนธีรเดชเลยนะ
หอบ
นะ
เคทีเดตเลยเหรอ
<laughs> เอาหอบคือหอบไปทั้งหลังคาหอบรถไปหมดเลย
หอบ ใช่หอบทุกอย่างเนี่ยเอาไปหมด
เออ ครับ
อันนั้นเขาหนักกว่าเรานะของเราเนี่ยน้ำท่วมแต่บ้านเรายังอยู่
หนักกว่า เอาอย่างนี้คือหนักหนักไม่หนักนี่คือเขาต้องมีการตัดระบบไฟฟ้านะฮะคนเดือดร้อนนี่เป็น
บ้านเรายังอยู่
900,000 คนนะฮะมีผู้เสียชีวิต 6 คนแล้วก็ต้องยกเลิกเที่ยวบินกว่า 8,000 เที่ยวนะฮะ
น่ะเห็นไหม
คือความหนักเยอะกว่ามากนะฮะ
เยอะกว่ามากเพราะฉะนั้นเนี่ยของเราเนี่ยเราก็เข้าใจและเห็นใจแต่ว่าเราอาจจะต้องทำความรู้สึกว่า
เออ
ยอมรับกับสภาพที่เกิดขึ้นหรือว่านะคะนอกจากยอมรับในสภาพที่เกิดขึ้นแล้วเราต้องรู้สึกว่าเอ้ยเรายังโชคดีกว่าอีกหลายๆชีวิตนะคะ
โอ้โห ถูกต้อง นี่แล้วยังไม่หมดนะเมื่อกี้เขาบอกว่าคือมีการตัดระบบไฟฟ้านะแล้วก็เรื่องของรถโดยสารรถเมล์รถไฟนะ
อืม อืม อืม
เป็นอัมพาตหมดเลยคือใช้ไม่ได้เลย
เห็นไหมเห็นไหมคะแต่บ้านเรายังพอใช้ได้
คือเป็นเมืองมืดเลยเออจริงๆนะ
เพราะฉะนั้นก็ไอ้นี่อ่ะพอมาถึงนี่พอบอกว่าบ้านเราพอใช้ได้ไอ้คนที่ไม่
ครับ อืม
ได้เกี่ยวข้องกับน้ำท่วมเลยก็ลำบากเพราะตอนนี้นะคะแก๊สกำลังจะขึ้น
ครับ โอ้โห เอาอย่างนี้
น้ำมันกำลังจะลงบางคนอาจจะดีใจว่าเฮ้ยทำไมน้ำมันลงดีใจเลย
ครับ โอ้โหเฮ้ยเบนซิน95ลง7บาทเว้ยของถูกแน่ๆเลย
7บาทพี่ไปเติมเต็มถังเลยอะไรอย่างนี้
เอ ออัดเต็มเลยแต่ปรากฏว่า
แต่ ปรากฏว่าเขาไปขึ้นแก๊สแทน
จะมาลอยตัวแก๊สครับ
ใช่
คือผมเข้าใจว่าในเรื่องของน้ำมันเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของค่าครองชีพของคนปัจจุบันเราต้องนึกภาพว่าน้ำมันถูกแต่แก๊สแพงแต่ตอนนี้หลายๆคนใช้แก๊สแล้วใช้แทนเป็นในทางรถยนต์นะฮะแล้วถ้ามีการเพิ่มไปตรงนี้ไปปุ๊บเดี๋ยวจะโดนหมดเลยอันนี้เรามาวิเคราะห์กันแบบคุยกันนี้นะ
อืม อืม อืมถูก แต่เชื่อไหม พี่เคยฟังตอนนั้นพี่ พัฒนาเดชที่เขาเป็นเรื่องรถอ่ะเขาเล่าให้ฟังว่าตอนสมัยที่คนแม่งบ้า
ครับ อ่า
มาติดแก๊ส
เออ
เขาก็เตือนแล้วนะว่า
โอ้ 38,000ตอนนั้นนะ
เขาโอ้ยเดี๋ยวนี้60,000แล้ว
มัน BM พี่60,000คนอื่นเขาโดนแค่3พี่โดนไป6
จริง มันก็จะมีราคาตั้งแต่หมื่นยัน 60,000เนี่ย
<laughs> ใช่ก็คือติดดีไง
คือถ้าหมื่นเนี่ยก็อาจจะเสี่ยงในการระเบิดแถวแถวข้างถนน
อ่า
มันก็แล้วแต่
ถ้า30,000ก็เสี่ยงต่ำหน่อยแต่ถ้า 60,000ก็ชนทีเดียวระเบิดเลย
ถ้าหก ทีเดียวหมดเลย <laughs> ใช่มันต้องชนนะถึงจะระเบิดไม่งั้นมันจะไม่ระเบิดเอง
ใช่เออ กับ
อ่ะทีนี้เนี่ยคนก็แห่กันมาติดแก๊ส
อ่ะถูกต้องมันเป็นกระแสนิยมัเออ
ม นก็จะกลายเป็นพออีกหน่อยแก๊สขึ้นเขาเคยพูดไว้แล้ว
ถูก อ่า
ในอดีต
อ่า
เมื่อแก๊สขึ้นใช่
คาดการณ์ไว้
ก็จะกลายเป็นเหมือนเดิมก็เหมือนตอนที่น้ำมันขึ้น
อืม
ทีนี้พอติดแก๊สไปแล้วเป็นไงล่ะเสียทั้งค่าติดตั้งเสียอะไรหมดไปแล้ว
ยังใช้ได้ไม่คุ้มอะไรอย่างเงี้ยเออ
ยังไม่คุ้มเลยแก๊สก็ขึ้นอีกแล้วแล้วมันก็เป็นจริงอย่างเขาบอกด้วย
ครับ เออ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องทำใจยอมรับอีก <laughs> ต้องทำใจยอมรับมันอีกอ่ะ
ถูกต้องอันนี้จริงๆ อันนี้จริงๆอันนี้เรื่องจริงอืม
แต่ตอนนี้น้ำมันลงเนี่ย ได้ดูปูได้ดูที่ในรายการเขาว่าพูดนะคะว่าจริงๆแล้วรถแทรกเตอร์รถไถนามอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ เขาบอกใช้เบนซิน95เหรอ
ใช้เบนซิน
แต่ผมว่าไม่น่าใช้ 95 หรอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่95 91 95นี่แหละแต่หมายถึงเบนซิน
อ่าก็ใช่ไงเบนซินนี่แพงนะพี่
ไม่ได้ใช้ ก็ใช้เบนซินไม่ได้ใช้แก๊สโซฮอล์ใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนจนๆต่างหากก็คือพวกรถอีแตนรถอะไรทั้งหลายเนี่ย
ใช่เออ อืม อ่ารถเครื่องอ่ะรถเครื่องอ่ะ
รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็จะกลายเป็นว่าใช้เบนซินเพราะฉะนั้นพอเบนซินแพงเขาก็จะมีค่าใช้จ่ายเยอะในขณะที่คนรวยๆที่ขับรถเก๋งทั่วไปเดี๋ยวนี้
อืม ใช่ ขับเฟอร์รารี่
มันจะเปลี่ยนไปเป็นแก๊สโซฮอล์แล้วคนขับรถเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนจากเบนซินมาเป็นแก๊สโซฮอล์ได้
อืม มันมีสองทางเลือกไง
สรุปแล้วไม่ว่าจะเป็นเบนซินแก๊สโซฮอล์หรือว่าแก๊ส
อืม ครับ
ทุกอย่างต้องใช้เงิน ถ้าเราคิดมากประสาทเราก็จะกิน
คือผมว่าไม่ว่าจะปรับลดอะไรเนี่ยมันมีผลกระทบหมดอ่ะน้ำมันขึ้นน้ำมันขึ้นเราก็โดนน้ำมันถูกแต่ไปแก๊สขึ้นเราก็โดน
มันกระทบ นี่
แล้วเดี๋ยวสังเกตต่อไปนะฮะในเรื่องของอาหารการกินเดี๋ยวจะมีการขึ้นราคา
กล้องขึ้น ถูกต้อง
เรื่องของรถประจำทางจะมีการขึ้นราคาเรื่องของการขนส่งเรื่องของเสื้อผ้าคือตราบใดที่ต้องมีการขนส่งและการทำอุตสาหกรรมอะไรทุกอย่างต้องมีการปรับราคาขึ้น
อืม ถูกต้องเพราะ
นะฮะทำใจยอมรับให้ได้
ต้องทำใจยอมรับให้ได้
อืม
เพราะถ้าเราคิดไปตามเขาว่าโอ๊ยตายแล้วเดี๋ยวของจะขึ้น
ครับ
เราก็จะประสาทกิน
ครับ
เราก็ต้องทำมาหากินหาอะไรรายได้เสริมไปซะ
อืม
บอกว่าปกติแล้วอะ
อ่า
งานศพเนี่ยเขาจะมีพวงหลีดถูกป่ะพวงหลีดที่เป็นดอกไม้
ครับ ถูกต้อง เอามาให้กันแบบสำนักงานนี้ที่นี่ที่นี่
เยอะมาก แล้วพวงหลีดดอกไม้เนี่ยอันเท่าไหร่
โอ้หลายตังค์นะ
เป็นพัน
ใช่
1,000 บาทซื้ออะไรให้คนจนได้ไหม
โอ้เขากินได้เป็นอาทิตย์เนาะ
ใช่อย่างคนที่น้ำท่วมเนี่ยอย่างคนที่น้ำท่วมเนี่ยซื้อได้ไหม
อ่า ใช่ ได้ดิ
อ่ะคนที่น้ำท่วมเนี่ยต้องการข
เขาต้องการ
องเยอะมากเลยนะ
MK เขาต้องการพวกไก่ทอด
ไม่ใช่แล้วเขาต้องการทุกอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้า
อ่าเอาเจ๊เขาบอกมาแล้วไปพูดถึงคลิปของพี่ไป
ใช่ ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราทำบุญไป
อ่ะ ครับอืม
สมมติเราทำสังฆทานนะคะเนี่ยเราเนี่ยแทนที่เราจะใช้พวงหลีด
ครับ อ่า พวงหรีดก็ใช้เป็นพวงมาลัย power แทน
ไม่ใช่เราก็อาจจะแบบว่า
ซื้อเป็นพัดลมมาแทน
พัดลมเป็นตู้เย็นหรือว่าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆที่วัดต้องการ
เออ ครับ โอ้
แล้วเนี้ย
คืออย่างเงี้ยคุณย่าพี่ปูพออยู่โลกหน้าก็มีความสุขด้วยเพราะมีพัดลมเพียบเลยใช่ไหมมีตู้เย็น
ไม่เกี่ยวแต่อย่างเงี้ย
<laughs> เอออ่าอ่าเออเออ
วัดเนี่ยต้องการโซฟา
ครับ อ๋อ
ขาดแล้วแต่ทำไมถึงว่าพี่ถึงมาพูดอย่างนี้รู้ไหม
ครับ อ่าอ่า
เขาบอกว่าเวลาที่คนบริจาค
ครับ
เขาก็จะไปบริจาคในวัด
ถูกต้อง
เวลาบริจาคก็จะบริจาคเป็นเงิน
ถูกต้อง
แล้วเงินมันไม่ได้กลายเป็นตู้เย็นพัดลมแล้วก็ไม่ได้กลายเป็นโซฟา
อ่า เอาแล้วเป็นไรอ่ะ
มันไปไหน
เออมันไปไหนอ่ะ
ส่วนใหญ่พอเป็นเงินแล้วมันจะไปหมด
หรือว่าวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง
อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่พูดอย่างนี้ดีกว่า
อ่าอันนี้เราไม่รู้เราไม่รู้
หรือถวายเป็นสังฆทาน
เออ
สังฆทานมันก็ไม่สามารถจะไปตู้เย็นได้ไม่สามารถจะเป็นโซฟาได้ไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้
อ๋อ ใช่ใช่ คือพี่ปูกำลังจะบอกว่าให้ซื้อเป็นของเข้าไปเลย
ใช่ถ้าเขาต้องการอะไรเราควรจะซื้อเป็นของไป
เฮ้ยอย่างนี้โอเคนะพี่ปูคือพวงหรีดเสร็จแล้วมันก็ต้องทิ้งอ่ะ
มันทิ้งไม่มีประโยชน์
แต่อย่างนี้คือ วัดยังได้ใช้พัดลมแล้วยังได้ใช้ตู้เย็นยังได้ใช้
กระติกน้ำเครื่องเสียงอะไรก็แล้วแต่ที่เขาขอใช่แล้วเพราะว่าอย่างดอกไม้เนี่ยคนขายดอกไม้เขาอาจจะรู้สึกโกรธเรา
เออโซฟาที่เขาต้องการ โอ้ ครับ อ่า
แต่ถ้าบางคนยังนิยมดอกไม้อยู่ก็ซื้อดอกไม้ไป
ไม่ ไม่คือซื้อมันต้องมีเยอะแต่มีแค่มีนิดๆหน่อยๆไงนึกออกว่างานหนึ่งแค่สองชิ้นก็ได้มันไม่จำเป็นทุกอย่างเนี่ย
ถูก ใช่อย่างนี้
มันต้องทิ้งไง
อันนี้ยกตัวอย่างนะคะไม่ได้แปลว่าให้ต้องทำตามไปตลอดเพราะพระท่านบอกแล้วว่าการที่จะทำบุญอะไรก็ตามถ้าหากทำแล้วมันเกิดประโยชน์นั่นแหละค่ะคือได้บุญที่แท้จริง
เออ ครับ อืม ครับ โอ้แต่ได้ไอเดียนะเออดีเออดีจริงๆดีจริงนะฮะอ่ะ
เป็นไอเดียเล็กๆแค่นั้น ทางนี้เขาก็จะให้หมดเวลาอย่างเดียวเลยแต่อีฉันเนี่ยอยากจะให้นะคะ SMS มาที่ 4221869 แต่ตอนนี้มองไม่เห็น
<laughs> ครับ
SMS เลย
ครับอ่ะส่งมาก่อนแล้วกันนะครับ 4221869 เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาตอบปัญหาทาง
1869
SMS แล้วก็รอบสัปดาห์ด้วย
ใช่เพราะรอบสัปดาห์เราก็จะมี
นะ มาแล้ว
เป็นแบบนี้มาอยู่แล้วนะคะฝากไว้ได้
ครับ ตอนนี้พักสักครู่ครับ
ลาฟรองผลิตภัณฑ์ความงามจากประเทศฝรั่งเศส 1 เซตประกอบด้วย โฟมล้างหน้า day cream night cream ราคาปกติ 4,500 บาท พิเศษ ลดเหลือ 2,500 บาท สนใจติดต่อ 0894146656 0894935059 0894146656 0894935059 เฉพาะ 50 สายแรกต่อวัน ลาฟรองผลิตภัณฑ์ความงามจากประเทศฝรั่งเศส 1 เซตประกอบด้วย โฟมล้างหน้า day cream night cream ราคาปกติ 4,500 บาท พิเศษ ลดเหลือ 2,500 บาท สนใจติดต่อ 0894146656 0894935059 0894146656 0894935059 เฉพาะ 50 สายแรกต่อวัน
ทายสิคะว่าดิฉันอายุเท่าไหร่
ลาฟรองผลิตภัณฑ์ความงามจากประเทศฝรั่งเศส
คนเราทุกคนเกิดมาย่อมมีรหัสดวงชะตาติดตัวมาแต่กำเนิด แต่ผมเชื่อว่าไม่มีใครครับที่จะยอมจำนนต่อโชคชะตา ดังนั้นนักปราชญ์จีนโบราณจึงได้คิดค้นศาสตร์ฮวงจุ้ยโดยการนำเอาพลังงานของธาตุทั้ง 5 อันได้แก่น้ำไม้ไฟดินและทอง โดยการคำนวณในรูปแบบของโป้หยี่ซี่เถียวหรือว่าโหราศาสตร์จีน ผมอาจารย์บัณฑิตแซ่ลิ้มได้ศึกษาศาสตร์ดังกล่าวมากว่า 10 ปี และพบว่ามนุษย์ที่จะประสบความสำเร็จนั้นจะต้องขึ้นกับพลังธาตุที่สมดุล หากพลังงานที่สำคัญมีมากเกินไปหรือน้อยเกินไป ก็จะทำให้ธุรกิจล้มเหลว การงานไม่ก้าวหน้า ความรักไม่มั่นคง เจ็บป่วย อุบัติเหตุ หรือแม้แต่เสียชีวิตก่อนวัยอันควร ผมขอแนะนำเหรียญเสริมดวงปรับสมดุลพลังธาตุทั้ง 5 เฮงเฮงรวยรวยรุ่นหนึ่ง เหรียญปรับสมดุลประกอบไปด้วย 2 ปฏิกิริยา 5 พลังธาตุ 12 รูปแบบ ซึ่งผู้ที่จะนำไปใช้จะต้องได้รับการตรวจดวงชะตาจากผม อาจารย์บัณฑิตแซ่ลิ้มทุกเหรียญ
เหรียญเสริมดวง ช่วยบุคคลหลายคนประสบความสำเร็จมาแล้วมากมาย
สนใจสั่งจองเหรียญเสริมดวงรุ่นเฮงเฮงรวยรวยหนึ่งในราคา 1,999 บาท พิเศษสั่งซื้อ 1 เหรียญแถมฟรีอีก 1 เหรียญสำหรับดวงชะตาบุคคลภายในบ้านของคุณ สนใจติดต่อ 085 480 9755 086 788 9339 085 480 9755 086 788 9339
ติดตามชมรายการดูดวงดูดี กับสินแสระดับปริญญาโท อาจารย์บัณฑิตแซ่ลิม ได้ทุกวันทางช่อง Enjoy TV ความสุขทุกการรับชม ลาฟรองผลิตภัณฑ์ความงามจากประเทศฝรั่งเศส
กลับมานะคะกับรายการเปิดใจไขปัญหาคิดไม่ออกบอกโม
ไม่ปัญหาครับ บอกผู้ผี
เมทาง Enjoy TV ความสุขทุกการรับชม
อ่า ถูกต้องครับ
มนุษย์เรา ถ้าหากว่าได้รับประทานน้ำดื่มน้ำนะคะวันละ8แก้ว
ครับพี่
ใช่ไหมอย่างต่ำ
2 ลิตร
2 ลิตร
เอา 2 ลิตรเลยเออ
หรือว่า 8แก้วนะคะ
ครับผม
แล้วก็ดูแลร่างกายสุขภาพให้ดี
ครับ
หน้าเราก็จะสวยเปล่งปลั่งแต่ถ้าหากว่าเราไม่มีเวลาดูแล
ใช่ ใช่ครับ
ก็ใช้ลาฟอง
อ่าผิวหน้าจะเนียนสวยเลยใช่
ลาฟอง ใช่แล้วลาฟองของเราเนี่ยมีทั้งแบบว่านี่อันนี้เป็น
ไอพี่ปูฮาเหรอ ไอพี่ปูยื่นเข้าไปใกล้ให้มันเหมือนทะลุจอไปเหมือนในทีวีเลยพี่ปู
ให้ดูว่า night cream มันนุ่ม
เอ อ โอ้โห present present
เนื้อครีมมันนุ่มมา
นี่
ก
อันนี้เป็นโฟมที่ไม่มีฟองต้องบอกคุณผู้ชมก่อน
โฟมไม่มีฟอง
นะฮะมีวิตามิน A B C E นะฮะแล้วก็มีมอยเจอไรเซอร์ด้วย
ใช่ ใช่แล้ว
อันนี้เป็นโฟม
ใครควักไปเนี่ย
<laughs> เขาทดลองนะฮะ
ทดลองอะไรหายไปหมดเลย
ทดลองใช้อันนี้เป็น day cream นะฮะใช้แล้วก็สามารถลุยแดดได้กลางวันเลยมีพลังแสงสีแดงบำรุงผิวหน้า
เอานี่ผสม day cream ได้ไหม
<laughs> แล้วจะบีบมาทำไมเยอะแยะเจ๊
ทิชชู่วันนี้ทิชชู่
นะฮะอ่ะอันนี้เป็นอะไรนะโฟม
โฟมล้างหน้าไม่มีฟองนะคะแล้วก็ถ้านอกจากโฟมล้างหน้าไม่มีฟองแล้วเราก็จะมี
ไม่มีฟองนะฮะ เมื่อสักครู่นี้ก็เป็น day cream
day cream แล้วก็ night cream นะคะ
นี่ day cream นะฮะส่วนตัวนี้ก็คือ night cream นะฮะช่วยบำรุงผิวหน้านะครับแล้วก็ช่วยเขาเรียกว่าอะไรเป็นการคลี่ผิวนะที่มันแบบเป็นร่องเป็นรอยลึกๆอะไรอย่างนี้นะฮะช่วยคุณได้ชุดนี้ปกติราคา 4,500 บาท
ด้วยขาย
เราขายเพียงแค่ 2,500 บาทเท่านั้นครับ
เท่านั้นค่ะนะคะ
จริง
จะซื้อไปขายซื้อไปใช้ซื้อไปเลย
ครับ ได้เลยจะซื้อทำอะไรก็ได้
ลาฟอง
เฮ้ยไม่ใช่เขามาทา
อย่าลืมนะคะการดูแลสุขภาพที่ดีก็จะทำให้พอเราเห็นตัวเองแล้วดูดีสุขภาพจิตดีสุขภาพกายก็จะดีตามไปด้วย
ทาบางๆครับ ถูกต้อง
ดื่มน้ำวันละ8แก้วค่ะ
ครับแต่ช่วงนี้สุขภาพจิตพี่ปูพังนะฮะมันก็เลยแบบ <laughs> เอานั่งนั่งนั่ง นะฮะอ่ะ
มาช่วงนี้เป็นช่วงตอบ
ตอบคำ
SMS ที่
422
4221869
ส่งมาได้นะครับ
มาแล้วคุณยาส่งมาแล้วแต่ว่าส่งกันมาอีกที่
อ่ะ
4221869
กดเข้ามาเลยตอนนี้จะตอบสดๆในรอบสัปดาห์
ค่ะ
ในตอนนี้เลย
ใน ตอนนี้เลย
คุณยาเกิดวันพฤหัสที่ 17 พฤศจิกายน 09 นะฮะถามเรื่องของการงานความรักจะกลับมาเหมือนเดิมไหม
โอ้โห
ยังไงเจ๊
ถ้าจะให้กลับต้องไปตามเขากลับมาอยู่ใกล้ๆเพราะตอนนี้มันเหมือนอยู่ห่างไกลกัน
ครับ โอ้ห่างไกลเหลือเกิน
พอมันอยู่ห่างไกลกันเนี่ย
เพราะว่าเราห่างกันแสน ครับ
โอ้โหเอาทุกเพลง
ต่อ
อ๋อคือคุณหมีเนี่ยค่ะเขาเป็นนักดนตรี
ครับ โอ้บ้านแบนไงพี่ครับ
บ้านมันอาจจะแบนอยู่แล้ว
<laughs> อย่ามาผ่านบ้านผม
บ้านแบน
<laughs> ต่อเจ๊
คุณหมีเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะจะเอา
ครับ
เตือนภัยใกล้ตัวมาฝากกันในเรื่องของการซื้อบ้าน
โอ้ดีครับ
ถ้าสั่งบ้านที่มีสระว่ายน้ำไว้ในบ้านก็อย่าไปด่าเขา
โอ้ ใช่สั่งน้ำพุอะไรอย่างนี้
นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาทิตย์หน้าอ่ะ
นะ
คุณนี้คุณยานี่
ยังไง
จะต้องไปตามเขากลับมาก่อน คุยกันก่อนตอนนี้มันเหมือนหนึ่งจะเอาชนะกันอยู่
ครับ
ไม่จบไม่สิ้นสองความห่างเหินมันทำให้เรามันก็ไม่ได้คุยกันอะไรที่ค้างคามันก็ยังไม่ได้คุยกันเพราะฉะนั้นการที่จะกลับมาเหมือนเดิมนั้นมันยากเพราะมันห่าง
ครับ จริงๆแล้วก็ต่างฝ่ายต่างระแวงด้วยเอาจริงๆนะ
ใช่
ทำเป็นเล่นไป
หน้าที่การงานต้องระวังค่ะเพราะว่าหน้าที่การงานนี้มันจะเครียดมาก
เครียดเนาะ
เครียดแล้วเราก็เปราะบางทางด้านจิตใจ
นี่เรา เครียดแล้วไปลงกับแฟนมันเนี่ย
ไม่รู้แต่เครียดแล้วคนนี้พอปีนี้จะรู้สึกว่าน้ำตาคลอเบ้าบ่อยๆเปราะบางทางด้านจิตใจ
คือ น้ำตาตกในคนเดียวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ๋ออะไรเงี้ยเงี้ยเงี้ยอ่ะ
ซึมนะ ไม่พูดไม่จา
ส่งมาที่
4221869
4221869 วันนี้ศิลปินใคร
วันนี้เหรอฮะ แดน D2B
น้อยไทยทุเล
อ๋อน้อยไทยทุลีโอ้แดน D2B คนละเรื่อง น้อยไทยทุลีนะเดี๋ยว
ทาหูนะ
หูตึง
ไม่หูพับอยู่ไม่ได้ยิน
อ๋อโหครับอยู่นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาตอบปัญหานะครับทาง SMS ที่ 4221869 ในรอบสัปดาห์นะฮะคุณอรดีนะฮะคุณอรดีเกิดวันที่ 7 สิงหาคมปี 01 อายุ 53 นะฮะ
โอ้โหเก่งเดี๋ยวนี้เก่ง
เป๊ะ
เดี๋ยวนี้คุณหมีเก่งในเรื่องของการคำนวณ
ใช่เรื่องกระไดอะไรขอให้บอกนะฮะ
วันอะไรอ่ะวันพฤหัส50เท่าไหร่53หรอ
53นะฮะ ปีหมา
อ๋อ
ถามเรื่องของการเงิน
นั่นน่ะเงินชัวร์
ความรัก
เหมือนคนเมื่อกี้เลยคล้ายๆ
ครับ
นะคะแต่ว่าการเงินเนี่ยอันเนี้ยไม่ได้ใช้ด้วยไม่ได้ใช้เอง
ครับ
คนอื่นมาช่วยใช้
โอ้ก็คือต้องรับไปเอง
คนอื่นมาช่วยใช้ส่วนความรักเนี่ยไอคือมันเหมือนอยู่ใกล้
ครับ
แต่มักจะกวนกัน
โอ้
คือไม่พูดดีๆกันอ่ะหรือเวลาพูดดีก็จะเป็นแบบ กวนๆอ่ะรู้อยู่แล้วอ่ะแต่ก็ยังอะไรอย่างนี้ชอบแหย่ยั่วโทสะอะไรอย่างนี้นะคะไม่ใช่เขานะเราอ่ะ
แย่เขาเรียกแย่เออชอบแย่ อืม เราไปแย่เขา
<laughs>
แล้วก็โดนเองเออนะฮะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะคะ
การเงินความรักเนาะ
ใช่
โอเคอ่ะต่อไปคุณรัฐนะฮะเกิดวันที่ 23 พฤศจิกายนปี 2517
โอ้ยไม่ยอมบอกวันมานี่เสียเวลานะหม้อ
เออ งานกับเงิน
อะไรนะวันที่อะไรนะ
23 พฤศจิกายน 2517 นะฮะ อันนี้เป็นการดูสดๆแล้วนะฮะ
23 เสาร์ใช่
คุณสามารถส่งมาได้ที่ 4221869 นะครับ
เสาร์
เดี๋ยวเราจะดูให้คุณตอนนี้เลยนะฮะ สามารถส่งมาได้เลยนะครับทาง SMS
70 70อ๋อเรื่องเงินเป็นหลักมากกว่าเรื่องงานอาจจะทำให้เรารู้สึกเครียดบ้างเพราะว่ามันอาจจะงานน้อยหรืออะไรก็รู้มันทำให้เงินในกระเป๋าเราน้อยไปด้วย
ครับ ครับ
หรือเราต้องการใช้เงินเยอะมากในการที่จะซื้อทรัพย์สมบัติหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะหรือเกี่ยวกับครอบครัวเนี่ยแต่เงินที่เราทำงานมันไม่พอ
โอ้
อันนี้ต้องหารายได้เสริมนะคะก็พออยู่ได้ลาฟ้องค่ะ
อ่า
เสริมไปเลยกำไรสักกล่องละ500นะว่าโอเค
เสริมไปเลย 10 กล่องก็เท่าไหร่แล้ว
10 กล่องเท่าไหร่ 5,000เหรอ
เออ ใช่ไหมไม่ใช่ดิ10 กล่อง
ก็ 500ไง
ก็ได้อยู่
ยังไงเนี่ย10 กล่องก็ทั้ง500อยู่เหรอ
<laughs> ก็ขายได้ เออ ขายไปเลย
อีหมีเบอร์ค่ะเรื่องคำนวณเนี่ยอะไรเนี่ย
นะ สมองพังพี่ช่วงนี้ เออนะฮะอ่ะต่อ
เอา แค่ที่บ้านมีน้ำตกน้ำพุน้ำไหลน้ำพ่น
อย่าแซวเยอะ อย่าแซวเยอะนะฮะ
บ้านเราก็มี
มีเหรอ
เดี๋ยววันหลังจะถ่ายคลิปมาให้ดู
โอ้บ้านตัวเองนี่เพิ่งทำท่อออกมาหน้าบ้านใช่ไหม้
โอ แต่บ้านปูเนี่ย10
เออ
กว่า